โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิว Ben Chilwell นะฮะ Ben Chilwell เป็นแบ็กซ้ายของเชลซีนะฮะ ตำแหน่ง LB นะครับผม ชิลวิลนะฮะ อายุ 24 ปีเท่านั้นนะฮะเวลตัน 95 ทำเกมรุก 80 นะฮะบอลทน 87 เลี้ยงบอล 89 และบอลกับตัว 84 2 สั้น 8 84 เหมือนกันนะฮะ แต่เปิดบอล 89 เลยนะก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะค่อนข้างเยอะแล้วก็มี speed 94 speed ต้น 93 ก็ถือว่าเร็วนะฮะแล้วก็ พลังการยิงนะครับผมพลังการยิง 86 กระโดด 91 นะฮะ balance 87 stamina 92 stamina ก็ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะเพราะว่าเป็นแบ็คเนี่ยต้องแบบเยอะๆเลยนะครับผมอาจจะเหนื่อยง่ายเหมือนกันคนนี้อาจจะเหนื่อยง่ายนะฮะทำเกมรับ 80 ball winning 84 aggression 79 นะครับผม นะชิวิวเด่นๆก็เปิดบอลนะฮะเปิดบอลเลี้ยงขึ้นหน้าแล้วก็เปิดบอลนะครับผมโอเค skill ก็จะมี แลกบอลจังหวะเดียว เปิดบอลจากริมเส้นนะฮะทุ่มบอลได้ไกลขึ้น สกัดบอลได้ดี แล้วก็สกัดบอลท่ายากนะครับผมสไตล์ก็จะเป็นแบ็กจอมบุกนะก็วิ่งขึ้นสูงกระชากขึ้นสูงนะแล้วก็เปิดด้วยเท้าซ้ายค่อนข้างโหดนะฮะเบนชิลเวลนะฮะชิลเวล เท้าซ้ายอยู่แล้วนะจริงนะครับโอเคนะฮะ แบ็กซ้ายของเชลซีจับลงเล่น open challenge ฮะ ชิลเวล เบนชิลเวลโอเคครับผมไปฮะลุย โอเคผมมาเกมแรกสำหรับชิลเวล
Oh, what a lovely day.
นะฮะเบนชิลเวลของแบ็กซ้าย
Absolutely glorious weather here as we welcome you to
ของเชลซีนะ ฮะ เป็นสไตล์เกมรุกอยู่ แล้วนะครับผม
a football match of considerable significance, great consequence in this part of the world.
เน้นเปิดบอลนะฮะมาดูซิว่าจะขึ้นเกมสุดหรือเปล่า สำหรับ ชิลเวล นะฮะ
Talking about this one for a while, and they have
ไป แล้วนะครับผมตัวสั้นไม่เท่าไหร่ นะแต่เปิดบอลค่อนข้างโหดนะครับผม
rolled up to it in fantastic numbers.
มาที่โฟเดนฮะ
You should have seen the
ฝากไมโด
roads outside the ground in the hour or two leading up to it.
โดดแทงไปเลยทันไหม ความเร็วก็ถือว่า ใช้ได้นะครับผมไม่ทันนะแต่ก็
It has been bumper to bumper. The traffic has been extraordinary,
กดดันได้ดีเหมือนกันโอ้โหเกือบ เข้า
but the level of expectation, the date of the fixture, well, now they can't wait
เนะ มาที่ชิวเวลครับผมอ ยู่กันได้เปิดแล้วเป็นเนย์มาร์มงโอ้โหไม่เข้านะ
begin. Not going to get his head on that.
มาที่โฟเดนฮะ ไปที่ชิเวลกระชากได้ไหม
Foden loses his balance and loses the ball.
แต่ยังได้ฟาวอยู่ นะฮะ โอเคนะครับผม
Not much doubt that this will be played into the penalty area.
นะจับมาเปิดบอลเลยไหม เปิดบอลเปิดได้นะเอาจริง นะชิเวลอยู่นี่88ก็โอเคนะ เปิดบอลก็โอเคนะ88นะเปิดขึ้นหน้ามาเลยแล้วกัน เปิดขึ้นหน้ามาอย่างนี้เป็นเนมาจูเนียร์
Lobs it in gently.
นะไม่ถึง เนมาผมมาที่ชิเวลฮะ
Neymar.
ล็อกเข้าใน ฝากเนมาเอ้ยโฟเดนมาที่เนมา ไปก่อนนะผมนะ
Foden has it out to the wing.
เลี้ยงไปก่อนเลี้ยงไปก่อน
Neymar.
ไม่ไหวกลับมาที่ชิเว ล
And it's Chilwell.
เปิดมาเลยเป็นวิเอรา
Played into the middle. It's a brilliant interception.
ไม่ถึงนะ มายังได้อยู่โฟเดนฮะ โอ้โหกดไม่ติดครับผม
Foden is to go back.
มาที่ ชิเวลฮะบอลล็อกมาเข้าสายพอดีโอ้โหเจอมอลดินี่ดักได้ฮะ
Maldini to win it back.
โอเคผม จบเกมครึ่งแรกของเกมแรก
First half is done.
นะแม่
There you have it. Close fought of football.
โอกาสเปิดก็มีนะแต่ยังไม่เข้าหัวสักเท่าไหร่
But ultimately produced just one goal.
นะสำหรับชิ เวล นะฮะโอเคต่อเกมครึ่งหลังกันนะครับผมไป โอเคผมมาเกมครึ่งหลังแล้วสำหรับชิเวลนะฮะถือว่าขึ้นเกมค่อนข้างดีเหมือนกันนะแต่โอกาสเปิดเนี่ยยัง ไม่ลงหัวสักเท่า
So off we go once more.
ไหร่ นะฮะ มาที่โฟเดนฮะกลับมาที่ชิ
Chilwell.
วิล
Now it's Neymar.
นี่มากลับมาก่อนไม่ถึงนะผมแต่ก็โฟเดนมายังได้ครับผมทันไหมโอ้โห ไม่ถึง นะ
Foden try.
มาที่นี่มาครับผมมี
Neymar.
ชิวเวลวิ่งไปแล้ว
Chilwell.
แล้วกลับมาก่อนมา ฝากโฟเดน ยังได้อยู่มามุมอย่างนี้เปิดไปโรนัลโดโอ้โห
Lovely. And he's cut it out.
นะ ยังไม่แม่นสักเท่าไหร่
To still deliver.
มาที่โฟเดนฮะ ไปที่ชิวเวลเลยมาความเร็วได้แต่โอ้โหจับบอลไม่ดีลูกนี้นะคือส่งมาดีแล้วนะครับผมแต่จับบอลไม่ดีฮะมาดูดักได้ มาที่นี่มา
Now it's Neymar.
รอชิเวล วิ่งไปแล้วลูกนี้มีคนอยู่ข้างหน้าเปิด โค้งๆเป็นเม็ดสี่โอ้โหชาร์จไม่โดนอีกนะโอ้โห
Adventurous run from the defender.
โอกาส เปิดเยอะนะเอาจริงโอเคผมจบเกมแรกฮะ
Juventus have a final act.
แม่โอกาสเปิด ค่อนข้างเยอะนะครับผมนะสำหรับ
So it ends 1-0.
เบนชิเวล
Enthralling game. And agonisingly now.
นะเปิดได้ค่อน ข้างเยอะแต่ยังไม่ลงหัวสักครั้ง เลย
Reflections on what you've seen, Jim?
นะครับผม
It's just a bad day in the office, Peter.
สำหรับ เบนชิเวลนะฮะ
They look below par in all areas, and it has to be cause for genuine worry.
น่า เสียดาย นะครับผม น่าเสียดายอยู่ไหนวะ โอ้โหสุดท้ายเลยว่ะเปิดไม่ลงหัวโอกาสเปิดเยอะนะ
Today, thank you, Jim.
โอกาสเปิดค่อนข้างเยอะแต่เปิดไม่ลงหัวจริงๆว่ะนะสำหรับเกมแรกนะครับผมโอเคเราไปดูเกมที่2กันนะไปโอเคผมมาเกมที่
Good afternoon all.
2 สำหรับชิวิล
Well, good evening to you and
นะฮะ
welcome on this
เบนชิวิล
most perfect evening for a game of football.
นะครับผม แม่เปิดบอลเยอะนะ เกมแรกนะครับผมได้เปิดเยอะ
Conditions are absolutely splendid,
นะแต่ไม่ลงหัวว่ะ
and
นะขึ้นเกมก็
folk in this town have come out in their droves for this match.
ดีนะ มา
Why wouldn't they?
เกมนี้นะฮะ ฝากมาที่วีเอร่าก่อน
It is an ideal circumstance for what could be an ideal game.
มี โอกาส ไป ที่ เชลวิล
Everybody has been attracted to it.
มาโฟเดน
It's been the talk of the town,
ล็อก แทงมาลูกนี้โอ้โห สวยงามมิดโดอยู่ข้างบน
and the buses have been
เ ปิดเบาๆโรนัลโด
great.
ลูกนี้แม่นแต่โอ้โหติดเซฟนะฮะ มายังได้อยู่นะครับผมมาที่ชิเวล
It's Chilwell.
ฝากวีเอร่าก่อน ฝั่งนู้นรออยู่ ยังไง
Chilwell.
ฝากโฟเดนแทงไปไม่ถึงยังได้ไหมโอ้โห
Foden.
เสียดายนะครับผมนะ มาที่ชิเวลอีก
Tries to get it forward quickly.
ครั้ง ฝากเหมือนเดิมฮะไป ฝากแล้วก็ไป แล้วก็
Chilwell.
ฝากฝั่งนี้มาให้
Foden.
ดูแทงไปเลยลูกนี้สวยๆนะฮะมุมอย่างนี้เปิดตวัดมาโดจออีกแล้วเร็ว
Straight out wide.
เอาจริงนะเปิดแม่นนะ
Neymar.
โหแต่โกมันก็เซฟอะนะครับผมโกมันก็เซฟ อะนะ
Neymar goes looking.
มาที่ชิเวลครับผม ฝากโฟ เดนนะไปที่เน
That has certainly made things interesting.
มา มาให้โดเลยแล้ว ก็
Well, I think the players would be buoyed by the fact that they've managed to level things in a hurry.
มุมอย่างนี้โด แทง มันกด ไม่ค่อยจะติดสักเท่าไหร่ว่ะนะ ฮะ
Tails most definitely.
มาที่ชีเวลครับผมเริ่มต้นกันใหม่ฮะ แต่มาขึ้นเกมตั้งแต่ช่วงนี้เลยนะครับผมนะตั้งแต่เกมรับเลยแล้วก็ค่อยๆเลี้ยงขึ้นไป
Yeah. Now it's Cristiano Ronaldo.
ฝากให้เนมา
Now it's Neymar.
ล็อกแล้วก็โอ้โหคือมันกดไม่ค่อยติดอ่ะไม่รู้เป็นไรจังหวะที่จะแทงนะครับผม นะฮะ มาที่วีรา ฝากชิเวล มาที่เนมา
Neymar.
ล็อกวนมาแล้วก็แทงมาอย่างนี้สวยๆนะครับผมแล้วก็ฝากแล้วก็เอาไปคืน <laughs> นะ
Maguire cuts it out.
จะชิงกันสักหน่อยยังไม่ได้นะครับผมโอเคผมจบเกมครึ่งแรกของ เกมที่ 2นะ
Half time.
ถือว่าเปิด
So a very watchable game so far.
บอล ดีขึ้นกว่าเกม แรกนะลงหัว
Should at both ends and the teams.
นะ 2 ครั้งเลยนะครับผมแต่ไม่เข้านะครับผมโด หมูไม่เข้าแต่
So there was the first half.
ถือว่าแม่นขึ้นนะครับผม นะ
For us neutrals, this is fantastic.
แม่นขึ้นลงหัวโด2 ครั้ง2คราว
If you're a fan from check your heart rate.
มา ที่เน มาฮะ ฝากมาที่โฟเดน ปัดมาที่
Juventus heading for the dressing room after a half in which we've seen two goals, one each.
ชีเวล เลี้ยงไปก่อน ความเร็วมีครับผม ไม่มีใครเข้าก็เปิดได้สบายนะฮะถ้าเป็นอย่างนี้เท้าซ้ายพอดีเป็นโดโอ้โหอีกแล้วนะครับผมคือเปิดแม่นนะเกมนี้เป็นแม่นแบบทุกครั้งเลยที่เปิดนะฮะโอ้แต่จบสกอร์ไม่ได้จริงๆว่ะ
They might Sit high.
นะครับผม
Yeah.
มาที่โฟเดนนะ มาที่ชิเวลอีกครั้งไปได้ครับผมไม่ไหวฝากแล้วก็เอามาคืนอย่างนี้สวยๆมามุมอย่างนี้โดโอ้โห
And it's Neymar. Strong touch.
นะ ไม่ลงหัวลูกนี้นะครับผมโฟเดนอีกครั้งอะแล้วก็ชิเวล
A buccaneering run from the defender.
เปิดอีกที เป็นเนย์มาร์จูเนียร์ยิงโอ้โหมาแล้วครับผมโอ้โหคือเปิดแม่นนะเกมนี้แต่จังหวะคนยิงเนี่ยอาจจะไม่เป๊ะสักเท่าไหร่นะครับผมมาเอาจนได้นะครับผม
Neymar truly reads his reward situation
ลูกเปิดก็เริ่มแสดงผลแล้วฮะ มาที่ ชิ
when nobody else was even alert to it.
เวลครับ ผม ไป
It's fantastic.
ฝากฝั่งนู้นนะไม่รีบเอ้า ลูกนี้
Well, this is what we've been waiting for.
แม่จ่ายมาไม่ค่อยดี แต่ปั๊มได้หรือเปล่า
Lucky.
มาที่นี้มาครับผม
Ronaldo spreads it towards the left.
มาฝั่งนี้รอ มาที่ชิเวล ชิเวลฝากโฟเดน
Chilwell.
ไปฝั่งนู้น
Foden.
มานี่มาตักส้นมาที่ชิเวลสวยครับผมไปแล้วครับผมมาล็อกวน
Now it's Neymar. Oh, that's nice.
โอ้โหยังได้ไหม ยังได้เปิดขึ้นหน้าไปเลยแล้วกันเป็นโรนัล
They've been caught out here.
โด ไม่ลงหัวลูกนี้นะ มายังได้อยู่ นี่มาแทงมาที่ชิเวล
And here's Neymar.
ได้ไหมล็อกเข้าซ้าย ซ้ายติดเดอลิกนะ ที่นี่มาครับผม
Down without a scrap. Their attitude just can't be faulted.
ฝากโด โดยกมาที่นี่มา มีชิเวลอยู่ฝั่งนี้
Ronaldo goes
มาที่ชิเวล
pass.
เปิดไหมต้องเปิดแล้วนะครับผมเป็นเมสซี่ ลูกนี้ลงหัวแต่ค่อนข้างไกลนะครับ ผม
That one away.
มันค่อนข้างไกลอ่ะ
Oh, a real chance to pile on the pressure, and he
นะ ค่อนข้างไกลเลย ที่ชิเวลครับผมโอ้โหหมดเวลานะครับผมนะ
That will be the final act.
จบเกมที่ 2เกมนี้ก็ถือว่าได้เปิดเยอะ
Juventus
แล้วก็ค่อนข้างแม่นเลยนะเกมนี้เปิด
on top. Four, impossible to predict.
ค่อนข้างแม่นแต่คนจบสกอร์เนี่ยอาจจะ
The end only the result
ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะจริง
Will be somewhat what we've witnessed here.
นะ โอ้โหชิเวลนะ ครับผมอยู่ไหนอยู่
When you get free-flowing football out wide with consistent supply from the box, it brings excitement and entertainment to the proceedings.
นี่ 5.5 นะฮะไม่ ได้ assist ด้วยนะครับผม ไม่ได้ assist นะฮะแต่ถือว่าทำได้ดีนะเกมนี้
That was a brilliant display of
ดีกว่าเกมแรก ค่อนข้างเยอะ
good wing play from him.
นะดีกว่าเกมแรกเยอะ เลยนะครับผม
And if that wasn't hard enough for the opposition, the link-up play was outstanding too.
โอเคลูกไหนว่า นะฮะดีกว่าเกมแรกค่อนข้างเยอะ เปิดลงหัวบ่อยนะเปิดลงหัวค่อนข้างบ่อย
Thanks to Jim alongside me, as the fans make their way home, so must we.
นะแล้วก็มีลูกที่ assist เหมือน assist แต่ก็ยังไม่ ได้นะ เนี่ยไม่รู้ ทำไม
Good evening to you.
นะครับผม ลูกนี้มั้งนะครับผมนะเป็นชีเวลที่เปิดเข้าไปนะเปิดโค้งๆแต่ติดนะแต่ก็มุมมันให้เนย์มาร์ก็เลยได้ยิงนะครับผมแต่เกมนี้ถือว่าโอเคขึ้นนะดีขึ้นสำหรับชิเวลนะครับผมโอเค ต่อไปเกมที่3นะครับผมไปฮะ โอเคผมมาเกมที่ 3 แล้วสำหรับชิเวล
Well, we have the most perfect day for you.
นะเบนชิเวลก็เกม2ค่อน ข้างดีนะ
A warm hello in every sense of the word.
เปิดลง หัวค่อนข้างบ่อย
The
ต่างจากเกมแรกเลยนะครับผม แต่มันจบไม่ได้นะครับผมก็คือคนยิงเนี่ยมันจบไม่ได้จริงๆนะกูก็เซฟด้วยนะครับผมนะก็เลยไม่ได้ assist ไปแต่เปิดค่อนข้างดีนะเปิดค่อนข้างลงหัวเลยนะครับผมสำหรับเกมที่2นะเรามาดูเกมนี้นะครับผมนะก็เริ่มจับทางได้นะครับผมถ้าจะให้เปิดนะฮะมา
To one of the grandest fixtures.
ที่ ชิเวลฮะเลี้ยงไปก่อนความเร็วมี
Action has already started.
มา ไปแต่เจอกรีนวูดฝากก่อนแล้วกัน <laughs> กรีนวูดแม่งก็เร็วนะต่างคนต่างเร็ว
And it's Chilwell.
แล้วก ลับมา สวยนะฮะ มาที่โฟเดน โฟเดนโฟเดนมาที่ชิเวลอีกครั้งน่าจะเปิดได้ลูกนี้แต่มุมไม่ให้
Chilwell. Lovely feet.
ฝากอีกรอบได้ไหมโอ้โหเสียเลยครับผมทีนี้ มาที่ชิเวลครับผม ฝากที่เนมาก่อนฮะ มาที่โฟเดนวนมา
Neymar. Juventus
ไปที่เน มาจูเนียร์
have a shot on target.
ล่อแล้วก็ปาดมาฝั่งนี้สวยงามไปแล้วครับผม
Chilwell gets into some space.
ข้างหน้ามีโรนัลโดใช่ไหมเปิดไปลูกนี้แต่ เป็นเตีย โก้นะฮะ
De Gea deals with it effortlessly.
ไม่ใช่โดเปิดเข้ามือของเดเกีย มาที่ชิเวลอีกครั้ง ฝากเนมาชุดนี้มาวนแล้วก็แทงไปครับผมนะไปคนเดียวได้โอ้โหกองหน้าหายไปไหนหมดนะครับผมโอ้โหไม่มีใครอยู่หน้าเลยฮะแล้วก็เจ็บไปแล้วสำหรับชิวิลนะฮะ
Now it's Neymar. And it's Chilwell. Throw in.
โดนเสียบทีเดียวเจ็บเลยเหรอโอ้โหยังครับผมยังไม่เจ็บฮะยังได้อยู่ ยังฟื้นตัวได้อยู่
In standing his ground there.
ที่ชิเวลครั้งนะฮะ
It is a tough full contact contest.
ไปเลี้ยงไปก่อนนะครับผมความเร็วมีฮะความเร็วมีเลี้ยงไป เลี้ยงไปตรงกลางมีโดเปิดไปเลยยังติดกองหลังฮะ โอ้ยเคลียร์ผมจบเกมครึ่งแรกนะฮะเกมนี้โอกาสเปิดก็แทบจะไม่ค่อยมี
First half results. We are off we go for half time.
เลย นะครับผม
It
นะฮะมี โอกาสเปิดแค่ไม่กี่ครั้งก็ยังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่เกมนี้นะครับผม
indeed come in the first half. One goal.
ถ้าโดยรวมนะผมว่ายัง
Very.
ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะเอาจริงยังไม่ค่อย work สักเท่าไหร่สำหรับชิลเวล
Players are definitely happy.
นะฮะ โอเคผมมาเกมครึ่งหลังแล้วสำหรับชิลเวลนะฮะคือขึ้นเกมอ่ะค่อนข้างโหดนะครับผม
Start the second half.
เกมโหดได้เปิดเยอะแต่มันไม่ลงหัวกันสักเท่าไหร่นะ
Juventus carrying a...
นะ มา ที่นี่มาครับ ผม
Now it's Neymar.
นี่มา ไทยไปฝั่งนู้นวีราไปที่ชิลเวลฝั่งนู้นโอ้โห
Vieira.
ลูกนี้ชัดเจนนะ
Throw in.
โอกาสเสียเลยครับผมไม่ต้องโทษใครฮะจะตาเลยโอ้โหจับบอลอย่างนี้นะครับผมชิลเวล
Davis.
เสียหายเหมือนกันนะ
Makes his work ultra sharp.
มาที่นี่มาครับผมมา
Now it's Neymar.
มีชิลเวลวิ่งอยู่ข้างบนไปฮะ มาที่ชิลเวลอย่างนี้
And it's Chilwell.
อย่างนี้ก็ชากไม้ล็อกลงมา สวยไปได้ครับผม
Play on the left-hand side now to profit.
มา เปิดโดโมงโอ้โหเสาซ้ำ นะ แม่คืออย่างที่บอกครับผมเปิดอาจจะแม่นบ้างแต่ปัญหาที่คนจบสกอร์จริงๆแบบเกมนี้คือคนจบสกอร์ค่อนข้างหลายคนเลยแต่ก็ไม่เข้านะโดก็โมงดีนะ
What he was there for.
แต่มันไม่เข้านั่นเองต้องมีลูกซ้ำป่ะ นะ มาที่นี่มาฮะ รอชิเวล ไป ชิเวลโอ้โหโดนเสียบอย่างนี้นะครับผม แหมกะไม่ให้เล่นกันเลยหรือไงนะฮะ โอเคผมจบเกมที่3นะฮะเอาจริงโดยรวมก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะเอาจริงนะครับผมเปิดบอลแม่นแม่นไหมก็ไม่เชิงว่าแม่นมากนะไม่เชิงว่าแม่นมากแต่ก็เปิดได้นะครับผม
Happy from this
ถือว่าเปิดได้แต่ก็ไม่ได้แบบทุกครั้งนะครับผมไม่ได้แม่นทุกครั้งที่เปิดนะก็อาจจะมีแบบลดบ้างอะไรบ้างนะฮะแต่ก็ตั้ง3เกมที่ผ่านมาก็เข้าหัวเยอะอยู่นะเปิดเข้าหัวค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับผมสำหรับชิลวิลนะก็5เหมือนเดิมนะครับผมนะเป็น นักเตะที่ทำผลงานได้ดีแต่ โอ้โหคะแนนที่ได้ออกมา5ค่อนข้างน้อยนะมันเอาอะไรวัดวะเนี่ย ขึ้นเกมขนาดนั้นนะครับผมเปิดแบบได้เปิดเยอะนะครับผมลงหัวก็เยอะแต่คือกองหน้ามันจบไม่ได้นะครับผมเอาจริงๆนะคือเล่นไม่ได้แย่นะแค่กองหน้ามันยิงไม่ได้นั่นคือเปิดลงหัวเกือบทุกครั้งนะฮะโอเคแต่ถ้าโดยรวมก็ มันก็ไม่มีผลงานนะครับผม นะไม่ได้มีผลงานอ่ะนะฮะเปิดลงหัวก็จริงแต่ก็กองหน้ามันยิงไม่เข้าก็มันก็ไม่ได้แอสซิสต์อยู่ดีนะโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมแต่ก็ถือว่าโอเคนะขึ้นเกมสุดเปิดลงหัวนะครับผมนะแต่โดก็ถือว่าหม่งดีเลยนะแต่มันหม่งไม่เข้าก็มันรู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกัน นะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.